ของข่าวด้วย
วันนี้เราจะมากินมาม่ากันนะคะ
สติกเกอร์หัวหอม
นี่ มาม่า ยำยำ
วันนี้เนี่ยเอาจริงวันนี้ทาง
เราจะเป็นรส ต้มยำกุ้งกันนะคะ นี่เราจะมากินกัน
กำลังออกไปหาซื้อ
หิวหิวกันนิดหน่อย
โน้ตเนี่ยนะครับสติกเกอร์
พอได้กลับกันมาดึก
ไวรัส ต้องบอกคุณผู้ชมว่าเอาจริงคุณสมบัติเด่นของเขาเนี่ยนะครับก็คือการนำสารสกัดน้ำมันหัวหอมมาผลิตในรูปแบบสติกเกอร์ ที่สำคัญก็คือใช้ง่ายแค่ลอกสติกเกอร์ออกปั๊บเนี่ยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะได้กลิ่นน้ำมันหอมระเหยที่สำคัญก็คือกลิ่นน้ำมันหอมระเหยเนี่ยจะติดทนนาน สิบสอง ชั่วโมงเป็นแบรนด์เดียวนะครับที่เขาใช้สารสกัดจากหอมใหญ่สีแดง ซึ่งมีสารควอซิทีนและสารควอซิทีนเนี่ยเขาจะช่วยยับยั้งเนี่ยนะครับการเพิ่มจำนวนของไวรัสยิ่งไปกว่านั้นในสติกเกอร์หัวหอมนี้ยังมีสารเคอร์คูมินซึ่งเป็นสารสกัดจากขมิ้นชันป้องกันไวรัสไม่ให้เข้าสู่ร่างกายและต้องผ่านการทดสอบนะครับการฆ่าเชื้อไวรัสจากสถาบันชั้นนำของอังกฤษ
นี่คือน้ำโอโรชินะคะที่เรากินกัน
คุณผู้ชมรู้ไหมว่าจริงๆแล้วสารที่ผมกำลังบอกก็คือหอมใหญ่สีแดงเนี่ยนะครับไม่ใช่หอมแดงนะฮะแล้วตัวนี้ที่มันจะช่วยยับยั้งไวรัส
อร่อย
คุณผู้ชมรู้ไหมสติกเกอร์ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะเอาจริงคือปกติอันเนี้ยผมเองก็ได้ใช้ในส่วนหนึ่งเพราะว่าถ้าคุณผู้ชมเห็นซองเนี่ยนะพอแกะออกมานี่สติกเกอร์หัวหอมเราน่ารักมากขนาดแค่ฉีกซองออกมาเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะนี่ให้ดูหน้าตาหน่อย อย่างนี้แต่อย่างเงี้ยสิบสองชั่วโมงนะครับแล้วเขาจะเอาไว้ติดตรงไหนแล้วแต่คุณผู้ชมเลยบางท่านเองเนี่ยคุณผู้ชมฮะเขาก็จะมาติดตรงนี้ใกล้ๆเสื้อตรงนี้นะฮะ แต่แค่นี้จริงๆนะฮะอันนี้ผมไม่ได้ถอดหน้ากากเพราะว่าเราต้องมีการเทสตัวเองด้วยประเด็นคือกลิ่นเนี่ยมันจะลอยเข้าเขาเรียกนะเข้าจมูกได้เลย
บ๊ายบาย
อันหนึ่งคุณผู้ชมฮะอันนี้ผมตัดถ้าสมมติตัดจากเสื้อ
บายนะคะ
นี้เขาแนะนำ
เราเป็นคนเกะ
เหมือนกับเป็นการป้องกันไวรัสแล้วก็
เคย ดูตู้เย็นไหมของเราไหมคะ นี่ คอมเมนต์กันมาเยอะๆนะให้ทำอะไรหรือทำอะไรกันพวกเนี้ย พวกเรารับมือได้อยู่แล้วแต่ไม่มีที่กดหนหรือทำอะไรพวกเนี้ย ใครมีคอมเมนต์ก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปกันนะคะ บ๊ายบาย